เจอเห็ดจ้า หนึ่งดอก บ่รู้ว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า มันเฒ่าแล้ว อันนี้ดอกนี่เฒ่าแล้ว บ่เอา บ่เอา ให้มันอยู่ตรงนี้ล่ะ เจอเห็ดจ้า เห็ด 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 มันคือเห็ดอีหยัง อ๋อ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขา มีสาม สามดอก เห็ดผึ้งมันเน่าแล้ว เบิ่ง เน่าแล้ว เน่าแล้ว เนี่ยเห็ดผึ้งอันนี้ บ่กล้าจับเห็ดผึ้งอันนี้ มันกินได้บ่น้อเนี่ย บ่รู้คือกันว่ามันกินได้บ่ มีสามดอก บ่รู้คือกันว่ากินได้บ่ คือเห็ดดินเลยเนี่ย คือเห็ดดินบ้านเฮาเลย บ่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า บ่ได้ถือหนังสือเห็ดมา บ่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า มันดอกหนึ่ง หนึ่งดอก หวานจ้า เห็ดผึ้งหวาน หนึ่ง เนาะ เนี่ย นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย
เห็ดดอกนี้มันเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือคล้ายๆ เห็ดดินบ้านเฮา นี่แหละจ้ะที่ว่าไปเก็บมาก็ได้มาแค่นี้แหละจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะเนาะ